ขนาดซื้อเยอะเลยเหรอ
โอ้ยยังไม่น่าซื้อเลย
สวัสดีครับคุณสก็อต
ตอนนั้นเก่าดิ
ครับ
วิน
สวัสดีครับ เอ้ยเมื่อ
อะไร
เอา
พี่พี่
เซน
มาเคลียร์ครับเอามาเคลียร์เอามาเคลียร์
เมื่อกี้ ไม่เมื่อกี้คือ เซนอะแค่เล่นเล่นกับน้องเซนรู้ว่าน้องเป็น
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ลูกของมิเกลเซนเป็นเพื่อนกับมิเกลครับ
มึงพูดอะไร
พูดว่าอะไรวะต้องการความรักอะไรนี่แหละตอนนั้นผมยอมรับเลยที่คุณบอกมา
มึงพูดอะไร
อะไรนะครับ
มึงจำประโยคที่มึงพูดให้ได้แล้วมึงพูดออกมา
จำได้ครับที่ผมบอกว่าต้องการไอ้อะไรวะต้องการความต้องการความรักหรือต้องการอะไรนี่แหละผมจำได้
มึงพูดว่าอยากโดนบอกรักใช่ไหม
ก็คือผม ใช่ครับใช่ใช่ คุณจะทำอะไรผมก็ได้ครับ
มึงเอาไปก่อน อืมกูไม่ทำอะไรมึงอยู่แล้ว อืมรีบายมา
อันนี้ให้ผมพูดได้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องพูดอยู่เฉยๆเดี๋ยวพูดมา
ก็มันไม่ได้มีอะไรเลย
เอาคุณหมิวนะครับซัพพอร์เตอร์
พี่น่ะมันแบบว่าพี่มาเล่นในโรงพยาบาล
กูถามมึงอย่างลูกผู้ชายเลยนะ
ได้ครับ
ที่
มึงต้อหมอใช่ปะ
อะไรนะครับ
มึงต้อหมอใช่ปะ
ผมต้อเหรอครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับว่า
กูให้มึงพูดความจริงนะว่ามึงแซวหรือเปล่ามึงเล่นกับเขาหรือเปล่า
ผมแค่ปั่นๆครับว่าผมเป็นคนปั่นอยู่แล้วผมเป็นเล่นโรยกวินก็คือตอนนั้นอ่ะผมเล่นกับกวินใช่ไหมผมใช้ร่างกวิน
ไม่มึงไม่ต้องพูดถึงโลมึงกูไม่อยากได้ยินไม่เกี่ยวว่ามึงเล่นโลไหน
ผมไม่ได้ตอครับผมคือไปปั่นเฉยๆ ด้วยความที่ผมเป็นผมถ้ารู้จักจริงๆอ่ะก็ผมก็แค่ปั่นครับ
มีเรื่องแล้วเนี่ยเดือดเลย
ใช่ใช่ใช่
กูได้ยินหมดนะ
ปั่นขำ
ไม่ผม
ในในโรงพยาบาลอ่ะ
ๆผมกล้าพูดแบบลูกผู้ชายเลยครับ
ว่ามึงพูดใหม่นะ
แค่เล่นๆกันตอนแรกดูจนขนาดนี้
กล้าพูดแบบลูกผู้ชายเลย ให้คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมกล้าพูดแบบลูกผู้ชายเลยไม่งั้นผมไม่มาช่วยน้องเขาหรอก
ปกติ อย่าใช้คำว่าคุณพูดดีกับพี่ผมด้วย นั่นพี่ผม
ผมต้องพูดว่าไงครับต้องพูดว่าพี่ใช่ไหม
เรียกพี่ผมดีๆครับ
ไม่ต้องพูดอะไรครับไม่ต้องเรียกผมก็ได้
อย่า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 ใช้คำนุ่น
ครับผมผมไม่เออคือผมน่ะผมเข้าใจเข้าใจว่าเออ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องเขามีแฟนผมก็เลยแบบปั่นปั่นไปคือผมรู้จักว่าน้องเขาอ่ะเออเป็นลูกกับเป็นลูกของเกลที่เขาเรียกเกลว่าม้าผมซึ่งผมเป็นเพื่อนของเกลอยู่แล้วโดยทุนเดิมเป็นเพื่อนสนิท
มาปั่นกี่รอบแล้วครับ
เพิ่งรอบแรกครับเพิ่งรอบแรกรอบแรกจริงๆอันนี้สาบานได้เพิ่งรู้จักกัน
แล้วคุณไปหยอดอะไรเขาอะทำไมผมมาได้ยินคำนั้น
ผมไม่ได้หยอดเลยครับก็แค่ผมเอยผมก็แค่ปั่นปั่นมาเลยปุ๊บ
ไอ้ไอ้คำว่าอยากอยากโดนบอกรักนี่คือ
แรกอ่ะ
ไอ้หลินเอาแล้วหลินโดนแน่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 
มันต้องมันต้องยังไงอะ ผมต้องผมต้องคิดอะไรอะ
หลินโดนแน่หลินโดนแน่
อันนี้ผมเข้าใจครับถ้าผมเป็นผู้ชายเหมือนกัน
คุณต้องคิดออกไปทางไหนอะ
โดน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 ริปเปอร์
ถ้าผมเป็นผู้ชายเหมือนกันถ้าผมเป็นไอ้พี่เหมือนกันผมก็คิดแบบนั้นครับ
ช่วยอะไรหน่อยดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ผมเจตนาผมคือปั่น
ไม่
ให้เขา
จริง
แต่จริงๆมันไม่มันไม่ได้มีอะไร
ให้ให้เขาให้เขาให้เขาคุยกันก่อน
ๆคือขำ
เลย
เออป๋ารู้ให้เขาคุยกันก่อน
ไม่มีอะไรเลยรู้หรือเปล่า
ๆเล่น ซึ่ง ถ้าผมเออผมรู้ว่าเป็นพี่อยู่ตรงนั้นผมก็ไม่พูด
เดี๋ยวให้เขาคุยกันก่อนให้เขาคุยกันก่อน
ก็ถ้าเกิดว่ามีคนรู้ว่าเป็นผมมันก็ไม่มีใครอยากยุ่งหรอกครับ
ผมก็เข้าใจ ใช่ครับใช่ใช่ผมรู้แต่ผมพูดได้ลูกผู้ชายเลยนะว่าผมไม่ได้นี่ใช่ครับใช่อันนี้ผมผิดเอง
ผมพูดถูกไหม แล้วทำไมคุณไม่ระวังปากตัวเองอะ
คือผมตั้งใจปั่นก็คือปั่นเล่นเนี่ยถามคุณเอกิถามใครก็ได้
แล้วเขาไม่ได้บอกคุณเหรอว่าเขามีคนคุยแล้วอะ มายืนปั่นเขาอย่างนั้นยืนหยอดเขาอย่างนั้นอะ
ผมเพิ่งถอดหน้ากากนะครับตอนตอนเขาบอกว่าไอ้อะไรวะโรงพยาบาลห้ามใส่หน้ากากตอนมีหมอบอกว่าปุ๊บเลยถอดหน้ากากมาแล้วทีนี้ผมก็คุยปั่นๆเล่นกับคุณเอกิแล้วก็ไอ้หนูอะไรนะหลินหลิน
เขาไม่พูดเหรอ
อืม
จริงผมเป็นกวินตลอดเลยครับเป็นกวินก็ไปต่อยกันนอกโรงพยาบาลแล้วก็ไปแทงกันอย่างเงี้ย
เป็นกวินตลอดแล้วคือเป็นกวินตลอดคุณถอดหน้ากากมาคุณก็หยอกเขาต่อนะ
ใช่ครับ
จิตสำนึกคุณยังไงอะ
ไม่คือผมไม่ได้เชิงหยอดต่อคุณ
ผมเคยคุยกับคุณน่ะ คุณบอกไม่ใช่หรอว่าคุณเป็นกวินแล้วถ้าคุณถอดหน้ากากคุณก็จำอะไรไม่
ใช่ครับ
หลินโดนหลินโดนหลินโดนแน่อันนี้โดนแน่โดน
ได้เป็นพี่ชายคนหนึ่ง ถูกไหม
อ๋ออยู่ด้วยกันครับก็คือเหมือนเราอยู่
โดนแน่โดนโดนโดน โดนแน่
ก็มัน
ด้วยกันอ่ะ
โดน
ไม่มีอะไร
โดนโดน
ที่แรกผมก็ถามว่าเออทำอะไรเป็นอะไรคือผมปั่นเฉยๆโอเค
ผมไม่อยากฟังคุณแล้วผมอยากฟังหลิน เงียบเงียบเงียบไม่ต้องพูด
โอเคครับโอเค
เอาไง
ก็ไม่ได้จะเอายังไง
ไม่อยู่สองวันไม่เหรอ
หนูก็ทักข้อความไปหาพี่แล้วไง
หลับเดียวกู
หนูเข้ามา หนูกลับมาเร็วอ่ะหนูก็เข้ามาหนูก็บอกพี่
ยืนเป็นเมื่อกี้ยืนเป็น ยืนเป็นน้ำมือ
ที่โรงพยาบาลมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้บ่อยปะ
ไม่
แน่ใจนะ
แน่
ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลยแน่ใจเหรอ
ก็มีรอบนั้นไงที่หนูเล่าให้พี่ฟังอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นหนูก็ไม่ได้เล่นกับใครเลย
<laughs> ทุกคนที่มีเรื่องฉลาดนะน้อง ฉลาดในโลก
เอามันกลับไปไป พี่อยากอยู่คนเดียวอะ
เย็นพี่เลิฟ เปลี่ยนชุดดีกว่าอ่ะใครเครียดอ่ะ เออโทษที
ขึ้นมาก่อนกินข้าวแบบ
มันจ้องไปทางนี้ นี่ดีกว่า ว่าไง
ก็ต้องให้งอต่ออะ
น้อง
<laughs> ให้งอต่ออะ
ทำยังไงอ่ะ
หนูก็ต้องง้อต่ออะลูก ป้าก็พูดอะไรไม่ได้อะ
ป้าป้าก็ดูว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ
คือป้ารู้
แต่จังหวะถ้าเป็นจังหวะนั้นอะแบบว่าคิดคิดตรงข้ามกันอะ ถ้าสมมติเป็นหลินที่เดินมาได้ยินแบบว่าที่โดนพูดบ้างอะมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งถูกปะล่ะ
อืมใช่
ไอ้สมมติมีผู้หญิงเดินมาสวนกันพูดเหมือนกันว่าอยากโดนบอกรักอะไรเนี่ยเหมือนแล้วผ่านหลินไปบอกว่าพูดใส่ที่ตะกอตอะหลินจะเป็นไง อารมณ์เดียวกันใช่ใช่
ใช่อันนั้นก็รู้แต่ว่าแต่ว่า ก็
ก็งอม
เข้าใจป้าว่า ก็อยากให้มีเหตุผลอ่ะ
นี่ก็มีเหตุผลก็ก็บอกเลยว่าให้คิดสลับกันไง ถูกเวลาเราคิดสลับกันอะแล้วลองคิดดูว่าต้องหาทางออกไง
ถ้าเรื่องเรื่องนี้หนูต้องแบบรีบคุยอ่ะเพราะว่าถ้าปล่อยให้มันยาวเดี๋ยวมันจะ ไม่ดีต่อตัวหนูแล้วก็คุณสกอตด้วยไง
ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะป้า ก็บอกเขาไปหมดแล้วอ่ะ
การง้อคนที่รักมันไม่ได้ยากหรอก เดี๋ยวพี่กูดู
พี่ ผมขอโทษด้วยนะครับคือผมไม่ได้อยากหาเรื่องมาให้พี่เลย
เออรู้แล้วเกิดไปแล้วน้อง
นี่คือ ผมแค่กะที่ปันๆเล่นๆผมไม่ได้แบบ อะไร
ป้าป้าดูไม่รู้จะทำยังไง
นี่แหละอยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละ
ทำไม
ประตูบ้านเข้าไม่ได้อะ
เรากล้าที่จะพูดดิเรารู้สึกผิดจริงๆอ่ะเราต้องกล้าพูด งั้นเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ไหนก็มาถึงแล้ว
เอ้ยโกนโหมดตะโกนริมหน้าต่างไง
อ๋อตะโกนเออตะโกนหนูตะโกนเลยลูก นั่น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  เนี่ยหนูก็เปิด ตะโกน
ตะโกนนี่ตะโกนริมหน้าต่างเลยได้ยินประมาณไปไปฟังมั้ย
ขอโทษ ขอโทษ
ได้ยินได้ยินได้ยิน อะไรอะไร
ขอโทษ อย่าเป็นแบบนี้เลย ขอโทษขอโทษครับ
ขอโทษจากใจสิบอกอะไรบอกความในใจไปแค่พูดขอโทษเฉยๆเขาไม่อะไรหรอก
พูดอีกลูกพูดอีก
พี่อยู่หรือเปล่า ฟังกันก่อนได้ไหม
สรุปพี่ก๊อตเหม่อกินข้าวอยู่อะ ฮ่า
หนูไม่ได้มีอะไรเลย พี่หนูไม่ได้มีอะไรเลย หนูว่ารู้สึกกับพี่แค่คนเดียวหรือเปล่า
ขอบคุณแพมด้วยครับน่ารักที่ขอบคุณครับน่ารักสุดขอบคุณครับ
ดีกันนะ ดีกัน
อยากไม่รู้อะไรอยู่ ควักแทง บับ บับ บับ
มันไม่ได้มีอะไรเลย
เอ้ยทุกคนเดี๋ยวนี้ไปแต่งตัวใหม่ดีกว่า หาชุดดำล้วนมิดรวม เอ้ย สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สมัคร
ทำไม
นะฮะเป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ยังไม่อยากคุยตอนนี้
พี่ก็รู้ใช่ไหมว่าหนูรู้สึกกับพี่แค่คนเดียวอ่ะหนูก็ชอบหนูก็ชอบพี่แค่คนเดียวพี่จะเอาพี่ มันไม่ได้มีอะไรเลยทั้งนั้นอ่ะ
ผมเข้าใจที่หลินบอกนะ แต่ผมก็เข้าใจพี่ก๊อต เพราะถ้าเป็นผม ผมก็น่าฟิลขาดเหมือนกัน
ถ้าเป็นหนูได้ยินหนูจะพูดยังไง
เฮียเหมือนได้ยินกูพูด
หนูก็จะถามไง
แน่ใจนะไม่ได้ถาม
ใช่หนูก็จะถาม
ขอบคุณปังด้วยนะครับปังเหวอครับ จริงถ้าเป็นผมผมก็น่าจะฟิลขาดแล้วเวลาผมฟิลขาดมันเป็นอีกแบบนึงนะ
ตอนนี้พี่ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ กลับไปทำงานเถอะ
พอพี่กินข้าวอยู่ ขอโทษครับตัดฟิลไปหน่อย
ทำไมต้องไล่ด้วยอ่ะ
ใครมาวะเมื่อกี้ ไอ้เท็ด
ไว้คุยกันทีหลังแล้วกัน
ถ้าพี่อยากให้ไปหนูไปก็ได้ ป้าไป
เฮ้ย
หนูแน่ใจแล้วนะหนูจะไปอ่ะ
โอ้หรออย่าเพิ่ง
ไปก็ได้ไม่เป็นไรเขาไล่แล้วไปเถอะ ไม่งั้นหนูกลับเองก็ได้
เฮ้ย
เอา
โอ้
เอารถดีเอารถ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 
แม่นจ้า เอางี้เหรอแน่ใจแล้วนะ
ถ้าหนูไปอ่ะถ้าหนูปล่อยมันหนูยอมตรงเนี้ยป้า ไม่พูดอะไรแล้วนะ เพราะป้าป้าก็ช่วยอะไรหนูไม่ไม่ได้แล้วนอกจากแบบพาหนูมาที่นี่แล้วก็ให้หนูมาง้อเขาอะ
ใช่พี่ก็เข้าใจพี่เขานะถ้าเกิดว่า กลับกันอ่ะถ้าเกิดว่าเราโดนมั่งเราก็ต้องงอนเขาหนักแบบนี้แน่ๆแล้วถ้าเกิดว่ากลับเป็นเรา ที่เป็นฝ่ายโดนง้ออะ เราต้องการแบบไหนอะต้องการให้เขาง้อสุดหรือต้องการให้เขาทิ้งไปแบบนี้ล่ะ
งอนมางอนกลับไม่โกงเหรอ
ไม่ก็เขาไล่แล้วก็เขาไล่ให้ไป
ไม่ได้ช่วยอะไรนะ
ใช่
ทำงานแล้วก็ไปไง
ไม่ช่วยอะไรนะทำแบบเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเป็นหนูหนูไล่ผู้ชายคนนั้นน่ะหนูไล่แต่ถ้าหนูไล่พี่สกอตอ่ะ หนูจะไล่จริงๆไหมล่ะ ในหัวหนูคงบอกว่าคือไล่ยังไงก็แบบก็อยากให้กลับมาง้ออยู่ดีใช่ไหมล่ะ ก็คงเป็นแบบนั้นน่ะ
ป้าหนูไม่รู้จะง้อยังไงหนูก็พูดไปหมดแล้วอ่ะ
สู้ๆลูกสู้
เรายังไม่พูดเลย แต่ยังไม่กล้าที่จะพูดจริงๆเลย
ๆอืม
คิดยังไง
ก็มันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะป้า
เดี๋ยวหนูยังก็ ก็รู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรแต่ว่า
นั่นแหละคือสิ่งที่เราพูดคือเราพูดไม่มีอะไรอย่างเดียว
ก็อย่างที่บอกไงว่า เข้าใจว่ามันไม่ได้มีอะไรอ่ะคือเรารู้ถูกไหมล่ะแต่ถ้าสมมติถ้าเราสลับกันอ่ะ เราเป็นฝั่งพี่สกอตใช่ไหม แล้ว
คำพูดอะลูก
เราไม่ได้ยินอย่างนั้นอ่ะ เราจะทำไงอ่ะ
อืม เรื่องคำพูดอะพอมันได้ยินไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ถึงฝั่งหลินน่ะจะแบบว่าไม่ได้คิดอะไรก็แล้วแต่เหอะแต่คนที่ได้ยินเป็นคำพูดแบบนั้นนะมันก็ต้องคิดอยู่ดีหรือเปล่าเพราะคนรักกันชอบกันมันก็ต้องคิดอยู่แล้วอะ
ใช่
หรือถ้าพี่ก๊อตได้ยินแล้วปล่อยไปเลยอะไม่ห่วงเลยอะมันก็คือการไม่รักหรือเปล่า ชอบโดนห่วงหรือไม่ชอบโดนห่วงมากกว่ากันอะ ก็มันคงไม่มีใครชอบไม่โดนห่วงหรอกถูกไหมล่ะ เพราะเวลาโดนห่วงมันมีค่าไง แต่อันนี้เราต้องอธิบายมุมของเราให้มันอาจจะน่ารำคาญหน่อยไม่รู้จะง้อยังไงหรือไงอะ แต่ถ้าเรารักอะยังไงมันก็ต้องง้อ
ใช่
เหี้ย หล่อจัด
ถ้างอไม่เป็นก็อ้อนไปเลยสิ ดีกว่าการปล่อยไปแบบนี้นะ วิ่งกลับไปซะก็บอกว่า คิดดีๆแล้วคิดไปคิดมาไม่กลับแล้ว ถ้าไม่ดีกันวันนี้ก็ไม่กลับ
เฮ้ยคมจัดอะ
จะซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้
แอกอะ
ไม่ได้หนูต้องไอ้นี่
ตอนนี้เรา จะมาพูดว่าไม่ได้ไม่ได้แล้วนะต้องวิ่งไปง้อแล้ว
เดี๋ยวป้าพาไป เอาเอ้ยเนี่ย หมอออกเวรได้แล้ว
ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่ช่วยอะไรนะ
เอาพาไปออกเวรก่อนแล้วค่ะ
ออกวงออกเวรให้เสร็จก่อนก็ได้เข้ากลับมานี่
ได้ปะ เดี๋ยวพาพี่พาไปออกเวรหน่อยเร็ว
ไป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 ด้วยกันไป
หนูไม่ต้องเปลี่ยนชุดก็ได้นะถอด